เพลงลำดับที่ 82 คาถาว่าด้วยภาระ ถัดจากภัณฑะที่ตั้งอยู่ในยานนี้ไป ภาระนั่นแลชื่อว่า ภารัฐะ ภาระนั้นพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงไว้สี่ประการด้วยอำนาจแห่งภาระ บนศีรษะเป็นต้น ในเรื่องภาระนั้นพึงทราบการกำหนดอวัยวะ มีศีรษะเป็นต้น เพื่อความไม่ฟั่นเฟือในภาระทั้งหลาย มีภาระบนศีรษะเป็นต้น บรรดาอวัยวะเหล่านั้น พึงทราบ การกำหนดศีรษะก่อน 1. หลุมคอที่ข้างหน้าคอ 2. ขวัญที่ชายผมของคนบางพวก มีที่หลังคอ 3. ผมของคนบางพวกเกิดลามลงมาที่ข้างทั้งสองของหลุมคอ นั่นแหละ และ 4. ส่วนเบื้องต่ำของอวัยวะที่เรียกกันว่าหมวกหู กำหนด ดังกล่าวนี้ เป็นกำหนดอย่างต่ำ เบื้องบนจากกำหนดอย่างต่ำนั้นขึ้นไปเป็นศีรษะ ภาระที่ตั้งอยู่ในระหว่างนี้ชื่อว่าภาระบนศีรษะ ในข้าง ทั้งสองเบื้องต่ำตั้งแต่หมวกหูลงมา เบื้องบนตั้งแต่ข้อศอกขึ้นไป เบื้องต่ำตั้งแต่ขวัญ ที่หลังคอและหลุมคอลงมา เบื้องบน ตั้งแต่ ขวัญกลางหลัง และแต่ลิ้นปี่ตรงกลางกำหนด อกขึ้นไปชื่อว่าคอ ภาระที่อยู่ในระหว่างนี้ชื่อว่าภาระที่คอ ส่วน เบื้องต่ำแต่ขวัญกลางหลังและ แต่ลิ้นปี่ลงมาจนถึงปลายเล็บเท้านี้เป็นการกำหนดแห่งสะเอว ภาระที่ตั้งอยู่ที่สรีระโดยรอบในระหว่างนี้ชื่อว่าภาระที่สะเอว ส่วนเบื้องต่ำตั้งแต่ข้อศอกลงมาจนถึงปลายเล็บมือนี้เป็นการกำหนดแห่ง ของที่หิ้ว ภาระที่ตั้งอยู่ใน ระหว่างนี้ นะตกละนะครับภาระที่ตั้งอยู่ในระหว่างนี้ชื่อว่าภาระที่หิ้วไป บัดนี้พึงทราบวินิจฉัยโดยลำดับในคำว่าสีเสภารังเป็นต้นดังต่อไปนี้ ภิกษุใดอันพวกเจ้าของมิให้ สั่งว่า ท่านจงถือเอาภัณฑะนี้ไปในที่นี้ พูดเองเลยว่า ท่านจงมอบภัณฑะชื่อนี้ให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะนำเอาภัณฑะของ พวกท่านไปดังนี้แล้ว เอาศีรษะทูลภัณฑะของพวกชนเหล่านั้นเดินไป ลูบคลำภัณฑะนั้นด้วยไถจิต ต้องทุกกฏ เมื่อยังไม่ทันให้เลยเขตกำหนดศีรษะตามที่กล่าวแล้ว เป็นแต่ลากให้เลื่อนไปข้างโน้นข้างนี้บ้าง ให้เลื่อนกลับมาบ้าง ต้องทุลใจ เมื่อภัณฑะนั้นพอเธอลดลงสู่คอ แม้พวกเจ้าของจะมีความคิดว่าจงนำไปดังนี้ ก็ตาม ถึงกระนั้นก็ต้องปาราชิก เพราะเจ้าของมิได้สั่งไว้ อนึ่งเมื่อเธอแม้ไม่ได้ลดลงมาสู่คอแต่ให้พ้นจากศีรษะ แม้เพียงปลายเส้นผมก็เป็นปาราชิก อนึ่งสำหรับภาระคู่ส่วนหนึ่งตั้งอยู่บนศีรษะ ส่วนหนึ่งตั้งอยู่ที่หลัง ในภาระคู่นั้นพึงทราบวินิจฉัยด้วยอำนาจแห่งฐานสอง แต่เทศนานี้ทรงปรารภด้วยอำนาจแห่งภาระบนศีรษะล้วนๆเป็นต้นเท่านั้น อนึ่งแม้ในภาระที่คอเป็นต้นก็มีวินิจฉัยเหมือนที่กล่าวไว้ ในภาระบนศีรษะนี้แหละ ส่วนในคำว่า หัตเถภารังนี้พึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ภาระที่หิ้วไปเรียกว่าภาระในมือ เพราะเป็นของที่ถือไปด้วยมือ ภาระนั้นจะเป็นของที่ถือเอาจากพื้นดินก่อนทีเดียว หรือจะเป็นของที่ถือเอาจากศีรษะเป็นต้น ด้วยจิตบริสุทธิ์ก็ตามทีย่อมถึงความนับว่าภาระในมือทั้งนั้น เมื่อภิกษุมีไถจิตเห็นที่รกชัฏ เช่นนั้น ปลงภาระนั้นลงที่พื้นดินหรือที่กอไม้ เป็นต้น เมื่อภาระนั้นพอพ้นจากมือก็เป็นปาราชิก ก็ในคำว่าภูมิโตคันหาตินี้ มีวินิจฉัยดังนี้ เมื่อภิกษุปลงภาระเหล่านั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ลงบนพื้นดินด้วยจิตบริสุทธิ์ เพราะเหตุมีอาหารเช้าเป็นต้นแล้ว มีไถจิตยกขึ้นอีกแม้เพียงเส้นผมเดียว ก็เป็นปาราชิกฉะนี้แล จบเพียงลำดับที่ 82